เขาคือหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลยุโรปรู้จักดี แต่เบื้องหลังชีวิตหรูหรา เขาคือเจ้าของเหมือง Bitcoin ที่สร้างรายได้พันล้านบาท สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่นอกกรอบ Beyond The Game วันนี้เราจะพาไปรู้จักอีกด้านที่หลายคนไม่เคยรู้ นักเตะที่ไม่ได้รวยเพราะเตะบอล แต่รวยเพราะขุด Bitcoin และลงทุนในเทคโนโลยีที่ล้ำยุคกว่านักธุรกิจทั่วไป ชายคนนั้นคือฟลามินีอดีตกองกลางของอาร์เซนอลและเอซีมิลาน หลายคนจำเขาได้จากพลังไล่บี้ในแดนกลาง แต่มีน้อยคนที่รู้ว่า เขาคือนักเตะ นักธุรกิจตัวจริง เคยมีข่าวลือว่าเขารวยจากน้ำหอม บางก็ว่าเขาถือหุ้นสตาร์ทอัพ แต่เบื้องหลังจริง ๆ มันล้ำกว่านั้น หลังจากแขวนสตั๊ดในปี 2019 ฟลามินีไม่ได้หายไปจากวงการ เขาเปิดบริษัท GF Biochemical ที่มูลค่ากว่า 10,000 ล้านบาท แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ตั้งแต่ปี 2017 เขาเริ่มเข้าสู่โลกของบล็อกเชน ร่วมลงทุนกับทีมสตาร์ทอัพ สร้างเครือข่ายขุด Bitcoin แบบไม่เป็นข่าว ฟลามินีเลือกไอซ์แลนด์เป็นฐานของเหมือง Bitcoin ประเทศที่มีพลังงานสะอาด อุณหภูมิเย็น และค่าไฟถูก เขาตั้งระบบขุดอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง รายได้เฉลี่ยมากกว่า 30 ล้านบาทต่อวัน และเมื่อ Bitcoin พุ่งสูงสุดในปี 2021 มูลค่าทรัพย์สินเขาทะลุพันล้านบาท ทำไมเรื่องนี้ถึงไม่เคยถูกพูดในที่สาธารณะ เพราะฟลามินีเลือกที่จะเงียบ เขากลัวผลกระทบทั้งด้านภาพลักษณ์และความปลอดภัย เคยมีคนสนิทเล่าว่า มันเหมือนขุดทองอยู่ใต้บ้าน แต่ไม่อยากให้ใครรู้ และเขาก็ทำแบบนั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา วันนี้ฟลามินีไม่ใช่แค่อดีตนักเตะ เขาคือผู้ถือ Bitcoin รายใหญ่ของยุโรป และยังลงทุนใน NFT พลังงานสะอาด เว็บ 3 เขาคือนักลงทุนระดับโลกที่ไม่ต้องพูดคำว่าเกษียณด้วยซ้ำ เขาเคยพูดไว้ว่า ฟุตบอลสอนให้ผมมีวินัย แต่เทคโนโลยีสอนให้ผมกล้าเปลี่ยนโลก และวันนี้เขากำลังทำสิ่งนั้นจริง ๆ จากสนามฟุตบอลสู่โลกอนาคตที่เขาช่วยสร้างขึ้นมา นี่คืออีกหนึ่งนักเตะที่เดินนอกกรอบอย่างแท้จริง ไม่ได้รวยเพราะชื่อเสียง แต่รวยเพราะมุมมองและการลงมือทำ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนอกกรอบ Beyond The Game แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ